ต้องซีดานแล้วน้อง อย่างดีไม่ดีก็ขอเป็นตอเลยก็ได้ แล้วมันมาไง แล้วมันมาไง ฝรั่งเศสโอ้โหอังกฤษใครวะบีบีซี
Nice.
Colwill ที่มันต้องแรงแล้วน้อง
A few moments later.
Colwill Colwill ไอ้ นี่ แรกกัน ต้องอย่างนี้บอกแล้วไม่เอาเพนไม่เอาเพน ที่บอก
Wait a minute. Who?
แล้วอย่าเอาเพน เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นน้องต้องไม่หมด ตอนนี้กำไร มีสูตรเยอะหน่อย ติดตรงนี้กำไรจะเหลือจะเป็น7ตัว
What the dog doing?
เนี่ยน้องเป็นตัวจริงอะนะ น้องจะทำ5ตัวน้อง5ตัวนี้น้อง เซ็งให้พี่แล้วน้อง น้อง ตอนนี้4แล้วน้อง อย่านะ บอกได้คำเดียว เละ กับขาดทุน2ตัวแล้ว ขาดทุน3แล้วน้องตอนนี้ เห็นทางลูกผู้ชายมาเม็ดแดงอย่างสวยเลย3แล้ว4ตัวแล้ว ว่าหนักแล้ว โควิวมาใหม่ว่าโควิว โควิว5ตัวแล้วขึ้นทองทีกู ตีการันตีติดไปเลยเนี่ย ไป7แล้วเนี่ย8แล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้วตีการันตีติดไป2ตัวแล้วเนี่ย ย่อยยับมากแล้วนะ ไม่ใช่แล้วโควิวมาทำแบบนี้กับพี่ไม่ได้น้องก็อยู่เฉยๆใช่ไหม
Maju, maju, maju.
น้องโควิว อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย ไม่น่าได้แล้วน้องพี่ไม่ไหวแล้ว พี่ว่าน่าจะพอแค่นี้วันนี้มาเช่พี่จะหมดที่หลาดองแล้วหลายตัว ต้องขาดทุนไป10ตัวแล้วเนี่ยน้อง ติดต้มเบอร์ โอ้ ดวงไปไหนหมด โอ้โห อะไรเนี่ย อยากจะอยาก 400เต็มได้ด้วยค่ะตัวหนึ่ง What the fuck ตัวสุดท้ายไม่ติดคือไม่ติด ผมควรส้นตีนปะล่ะ ผมควรส้นตีนไหมล่ะ
Snake, are you okay? Snake? Snake!